สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถอึดถึกทนราคาไม่แพงนะครับจับต้องได้นะครับแบรนด์จาก Toyota คันนี้เป็น Toyota Soluna Vios นะครับรถที่ได้รับความนิยมของไทยอีกหนึ่งรุ่นนะครับขับขี่ไปไหนนะครับไม่เชยไม่ล้าหลังนะครับร่วมยุคร่วมสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับผมกับคันนี้ TOYOTA VIOS เจนที่สองนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเจ้าของเดิมนะครับรับราชการครูนะครับผมเจ้าของเดิมรับราชการครูเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะครับผม ปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถสีดำเดิมจากโรงงานเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับแม้แต่แบตเตอรี่ก็ยังเปลี่ยนที่ศูนย์เลยนะครับผมนี่นะฮะ service ศูนย์ทุกระยะนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับผมสีอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยนะครับผมโดยรวมเงาฉ่ำสวยงามทั้งคันนะครับผมตามคลิปตามวิดีโอที่ท่านได้เห็นเลยนะครับสีดำเวลาเป็นรอยก็จะเห็นได้ง่ายนะครับพวกสะเก็ดหินรอยขีดข่วนต่างๆพอมีบ้างนะครับแต่โครงสร้างสวย body สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำที่จมน้ำเลยนะครับผมนี่นะฮะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทจากโรงงานด้วยนะครับมีมาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเดินดูส่วนของภายในกันก่อนนะครับผม ภายในนะครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเราทำการสปาภายใน ขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับเอาไปก็ใช้งานกันได้เลยอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่นะฮะเบาะต่างๆเราซักเราฟอกให้หมดแล้วนะฮะ สวยงามนะครับ นี่นะฮะ อาจารย์เขาใช้มือเดียวเลยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับนี่นะฮะ Vios เป็นรถที่อึดถึกทนไม่จุกจิกประหยัดน้ำมันนะครับผมนี่นะฮะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ด้านท้ายก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ Vios เดี๋ยวเราดูซอกกันนะครับซอกนี้ซอกเดิมเป็นอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับผมน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับนี่เป็นฝาเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับผมแผ่นมงแผ่นไม้จากโรงงานมีครบเลยนะครับไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ สันเสริญเดิมทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผมนี่นะฮะปรับข้างไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นตัว E นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติด ภาษีหกเจ็ดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับแท่นพงแท่นเครื่องลูกค้าเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับ นี่นะฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลสติ๊กเกอร์เดิมเพจเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แบตก็เปลี่ยนจากโตโยต้าอย่างที่ผมบอกนะครับผมนี่นะฮะฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างยังมีอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวรถแล้วไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายดีเลยนะครับผมนี่นะฮะไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมนี่นะฮะถือว่าไม่ไม่เยอะไม่มากนะครับผม ถือว่าไม่เยอะไม่มากเลยนะครับผมกำลังดีนะครับสำหรับรถอายุปีประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะเช็คศูนย์ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ TOYOTA VIOS อึดถึกทนอะไหล่ถูกหาง่ายไม่จุกจิกนะครับเหมาะกับคนที่อยากได้เป็นรถคันแรกหรือว่าคนที่ไม่เคยมีรถมาก่อนหรืออยากได้ไปหัดขับเอาไปใช้งานในราคาที่ประหยัดนะครับจับต้องได้ในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับผมนี่นะฮะแล้วเป็นหนึ่งรุ่นเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับงบแสนกว่าบาทนะครับดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าเป็นรถตลาดทน อึดนะครับอะไหล่ถูกซ่อมบำรุงไม่แพงและก็ไม่จุกจิกนะครับจอดทิ้งไว้เป็นอาทิตย์มาสตาร์ทกี่ทีก็ติดนะครับรู้กันอยู่นะครับ Toyota เชื่อใจได้นะครับใช้ได้เลยนะครับยี่สิบปียี่สิบกว่าปีนี่ใช้ได้เลยนะครับ Toyota นะครับเป็นรถที่อึดมากเลยนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้มีแอร์แบ็กสองใบทั้งพวงมาลัยและฝั่งคนนั่งข้างด้วยนะครับผมออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับตามสไตล์ Vios นะครับผมใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมขายเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับของร้านเรานะฮะก่อนที่จะโทรมาคุยมาต่อราคากันนะครับรบกวนดูคลิปดูรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะครับ และที่สำคัญนะครับผมลูกค้าที่อยากได้นะครับปรึกษาคนที่เป็นคนควบคุมเงินของคุณให้เรียบร้อยก่อนโทรมาหาเรานะครับผมไม่ใช่โทรมาต่อแต่ราคานะครับเพราะว่าพี่ได้แต่ราคาไปรถพี่ก็ไม่ได้นะครับผมสนใจจริงมาดูมาทดลองขับได้นะครับเราไม่เคยว่าเราไม่เคยห่วงนะครับ ขับจนกว่าคุณจะพอใจค่อยซื้อไปหรือใครไม่สะดวกมาดูก็ส่งเป็นเทรลเลอร์ได้นะครับผมนี่นะฮะเรารายงานตามตรงนะครับไม่หมกเม็ดนะครับซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าเสมอมานะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ